ท่านผู้ชมคะช่วงโควิดระบาดนะคะเราก็ออกไปไหนลำบากชะมัดนะคะเพราะฉะนั้นเราก็อยากจะเป็นคนมีเส้นขึ้นมานะคะเราก็มาทำเส้นใหญ่ทานเองดีกว่านะคะมันจะไปยากอะไรล่ะคะตามพี่ปูมาค่ะ สุกอีกแผ่นหนึ่งแล้วนะคะไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกันอีกแล้วนะคะกินกับปูบายกฤษณานะคะถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้พี่ปูด้วยนะคะผู้ชมคะตั้งแต่โควิดระบาดเนี่ยนะคะพี่ปูเป็นคนมีเส้นนะคะเส้นใหญ่ซะด้วยนะคะเดี๋ยวพี่ปูจะชวนมาทำเส้นใหญ่ค่ะอันนี้เป็นแป้งมันนะคะหนึ่งถ้วยตวงนะคะสูตรนี้เป็นสูตรที่ง่ายนะคะที่พี่ปูเลือกมาแล้วนะคะ แล้วก็แป้งข้าวเจ้านะคะหนึ่งถ้วยตวงค่ะ น้ำเปล่านะคะหนึ่งถ้วยตวงนะคะน้ำธรรมดานี่แหละค่ะคนค่ะให้เข้ากันนะคะ แล้วก็น้ำร้อนนะคะใส่ไปอีกหนึ่งถ้วยตวงนะคะแล้วก็คนค่ะ ง่ายใช่ไหมล่ะไม่เห็นยากเลยนะคะ พี่ปูจะพักแป้งไว้อย่างเงี้ยนะคะสักสามสิบนาทีที่พี่ปูเลือกสูตรนี้นะคะเพราะว่าหลายๆครั้งในการทำแป้งเนี่ยนะคะถ้าใช้น้ำร้อนเนี่ยนะคะแป้งก็จะนุ่มขึ้นนะคะบางคลิปที่เขาสอนนะคะเขาก็อาจจะใช้น้ำเปล่าธรรมดาเนี่ยนะคะสองถ้วยตวงแค่นั้นเองนะคะแต่เรื่องแบบนี้นะคะของมันต้องลองนะคะมันจะไปยากอะไรล่ะคะเราก็หาสูตรที่ถูกใจของเราสิคะ หลังจากครบเวลาที่เรา พักแป้งไว้นะคะพี่ปูจะใส่เกลือไปเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชานะคะ น้ำมันของเรานะคะอีกหนึ่งช้อนโต๊ะง่ายๆแบบนี้ค่ะ แล้วเราก็คนให้เข้ากันนะคะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมเราจะไปที่กระทะเลยนะคะ ภาชนะที่ใส่นะคะเราก็ต้องทาน้ำมันไว้นะคะ เพราะไม่ฉะนั้นมันจะติดนะคะ พี่ปูก็จะทาไว้สองจานนะคะมันเป็นจานที่เราจะพักแป้งในช่วงแรกกับพอเย็นแล้วนะคะเราก็จะไปเรียงไว้เนาะ เราก็เอาน้ำมันเนี่ยนะคะทากระทะให้ทั่วนะคะเออจริงๆสูตรเนี่ยนะคะก็คงจะต้องใช้เทฟลอนเนี่ยนะคะเป็นตัวช่วยนะคะไม่งั้นจะลำบากนะคะ ลำบากนิดนึงนะคะกระทะนูนกลางเนี่ยนะคะ พี่ปูก็จะต้องใช้เทคนิคนิดนะนะ ปิดฝาเลยค่ะ ใช้เวลาพอสมควรนะคะท่านผู้ชมกว่าเส้นจะสุกใสนะคะเพราะพี่ปูบอกแล้วปัญหาของพี่ปูคือพี่ปูเป็นครัวนอกบ้านนะคะลมเพลมพัดอยู่ตลอดเวลานะคะท่านผู้ชมแถมกระทะก็นูนกลางนะคะ ก็เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไป เอาใส่จานกันดีกว่านะคะ คว่ำลงไปเลยนะคะรุนแรงไปไหมอ่ะ เอ่อพอเราคว่ำเสร็จนะคะเราก็รอให้เย็นนะคะแล้วก็ทาน้ำมันไว้นะคะ แผ่นต่อไปนะคะบอกแล้วนะคะคนเหมือนเดิมนะคะย้ายแป้งนอนก้นนะคะ มนุษย์แม่อย่างเรานะคะทำได้ทุกอย่างนะคะตั้งแต่สักกระเบือยันเรือรบนะคะลูกอยากได้อะไรต้องจัดค่ะ ปิดฝารอแป้งสุกค่ะ เออเวลาเราทำอะไรเมนูบ้านๆทานเองเนี่ยนะคะท่านผู้ชมบางทีมันก็ไม่ได้ออกมาสวยงามมากมายนะคะแต่ว่าก็พอแก้ขัดได้นะคะในช่วงที่เราไม่สามารถไปไหนได้นะคะ สูตรนี้ก็พี่ปูถือว่าโอเคนะ ดูสิไม่เป็นใจเลยนะคะเบาไปก็ไฟก็ดับนะคะลมพัดนะคะแรงไปมันก็จะเอ่อมีฟองอากาศแล้วกรอบนะคะยุ่งชะมัดเลยครัวพี่ปูเนี่ย ในระหว่างที่รอเส้นนู้นนะคะเส้นนี้เขาก็เริ่มเอ่อเย็นแล้วนะคะพี่ปูก็ว่าถือว่าโอเคนะคะทำทานอยู่กับบ้านนะคะไม่ต้องออกไปหาซื้อที่ไหนแล้วก็ไม่ได้ใส่สารอะไรนะคะกินแบบเอ่อสุขภาพดีของเรานะคะกระทะเนี่ยจริงๆแล้วถ้าเป็นกระทะที่เอ่อไม่มีการนูนตรงกลางนะคะแบนก็จะดีกว่าอันนี้ก็อาจจะทำให้แป้งด้านขอบของพี่ปูหนานิดนึงแต่ว่าพี่ปูก็พอทานได้อะนะ จริงๆพี่ปูว่าเอ่อการดึงแบบนี้นะคะดีกว่าการคว่ำอีกนะ <laughs> มันง่ายกว่านะ แล้วก็เดี๋ยวพอรอเย็นเราก็จัดแต่งรูปร่างนะคะจริงๆแล้วเวลาเราทำเนี่ยเวลาเกิดปัญหาอะไรเราก็ค่อยๆแก้ไขไปนะคะมันก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะตอนนี้นะคะท่านผู้ชมพอแป้งเริ่มเย็นนะคะพี่ปูก็ต้องมาทาน้ำมันนะคะที่แผ่นนี้นะคะให้ทั่วนะคะก่อนที่จะไปวางที่แผ่นนู้นนะคะซ้อนกันนะคะ พอเย็นแล้วนะคะก็มาวางทับกันนะคะแล้วก็ทาน้ำมันไว้นะคะ พี่ปูปิดคลิปเลยดีกว่าว่าเสร็จแล้วนะคะท่านผู้ชมน่าทานใช่ไหมล่ะคะถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้พี่ปูด้วยนะคะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ